ทำบุญทำทานกันบ้างเถิดท่านทั้งหลาย เดี๋ยวจะเดินชนพระตายสร้างสมบุญไว้กันเสียบ้าง โลกเราทุกวันนั้นแปรเปลี่ยนผันไม่จริงจัง เดี๋ยวรถชนกันเดี๋ยวยิงกันบ้างฆ่าฟันกันจังไม่ว่าที่ไหน ทำบุญทำทานกันบ้างเถิดท่านเชื่อผม พ่อแม่ตายไปนานนมยังชื่นและชมกุศลได้ ทำบุญไม่สิ้นเราไปได้กินเมื่อยามตาย จะหวงและห่วงสมบัติทำไมกักตุนไว้ให้ลูกหลานแย่งกัน ชาว
ภาพหน่อย เราก็สามารถจะ เอามือถือของเราเนี่ยเอาทำเป็นรูปคนนอนคนตายก็ได้ เอาทีนี้เราก็มาเลือก เลือกโลงศพ คงจะมีผมคนเดียวที่สามารถจะเลือกโลงใส่ตัวเองได้ ตัวใหญ่ไปหน่อยหนึ่ง สงสัยจะต้องทำให้ตัวเล็กพอดีกับโลงหน่อย เนี่ยใส่โลงเรียบร้อยแล้ว อ่าพอดี ก็มีคนเดียวที่จะจัดศพตัวเองได้ ก็ต้องการให้โยมรู้ว่าบางทีเราตายแล้วเนี่ยคนอื่นเขาต้องทำให้เรา อ่าทีนี้เอาโลงที่เหลือ เอาไปเก็บเอาไปทิ้งก่อน เนี่ยไม่ต้องเสียดาย ก็เป็นภาพวาดภาพถ่ายที่เขา เอาลงมาแล้วก็ไปเก็บได้ เมื่อเก็บเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็หาดอกไม้มาประดับสักหน่อยหนึ่ง ตามประเพณีนิยมที่เขาทำกัน นี่ประดับให้สวย ตกแต่งให้ตัวเองมากเดี๋ยวจะเวอร์เกินไป ข้างบนมันโล่งไปต้องหาดอกไม้มาวางหลังหีบสักช่อหนึ่ง ควรที่จะต้องหาไฟมาประดับสักหน่อยหนึ่ง เพื่อให้สมจริงต้องหาคนมาร้องไห้สักหน่อย ญาติโยมจำไว้เลยว่าคนตายเนี่ยพระพุทธเจ้าท่านบอกไม่ให้ร้องไห้ ไม่ต้องเสียใจ ที่พระท่านสวดว่านะหิรุนังวาการร้องไห้หรือโสโกวา หรือว่าการความเศร้าโศกล่ำไรลำพันธ์ก็ตาม ไม่ควรทำเป็นอย่างยิ่ง เพราะไม่มีประโยชน์อะไรกับคนตาย ฉะนั้นไม่จำเป็นเลย อ้าวรูปตั้งหน้าหีบไปไหนละเออ ลืมขาตั้งรูปดูไม่สมจริงต้องหามาสักหน่อย อ่าไม่มีใครกล้าหรือประดับตกแต่งศพตัวเองได้ ก็ทำต้องการให้รู้ว่าเราสามารถจะทำได้คอมเนี่ยสอนคนอื่นได้อ้าวลืมลืมเปิดธรณีกันแสง ปัจจุบันนี้ก็ไม่ค่อยได้มาเปิดกัน เพราะว่าคนเปิดแล้วคนร้องไห้ ก็ขออภัยครูบาอาจารย์เจริญพรญาติโยม เพื่อต้องการที่จะ สอนญาติโยมประชาชน จะไปเอารูปคนอื่นภาพคนอื่นมาทำเดี๋ยวเขาก็จะฟ้องเอา ก็เลยเอารูปของตัวเองเนี่ยทำ เหตุที่ทำให้คนเราตายนั้นก็มีอยู่หลายอย่างด้วยกันคือหมดบุญ หมดอายุ หมดทั้งบุญหมดทั้งอายุ ดังที่ครูบาอาจารย์ท่านได้กล่าวไว้ว่า คนเรามีเหตุที่ต้องตายก็คือ หนึ่งอดตาย ที่สองเจ็บตายข้อที่สามก็แก่ตาย เราเกิดมาอยู่ไม่ถึงร้อยปีหรือบางคนอยู่เกินร้อยปีนั้นก็จะต้องตายแน่นอน ใครมีบุญมากก็ได้อยู่จนกระทั่งแก่ตายอยู่ได้เห็นลูกเห็นหลานเห็นเหลน แต่ปัจจุบันนี้เหตุเพศภัยที่จะต้องให้ตายมีมากมาย เช่นกินเค็มมากหวานมากเปรี้ยวมากเผ็ดมาก ไขกินไขมันมากก็ทำให้ต้องตายก่อนไม่มีใครได้ช่วยเราเราทำของเราเองนั่นแหละ พุทธเจ้าตรัสว่า จิตเตสังกิเลเถทุกขติปฏิกังขา จิตเตอสังกิเลเถสุขติปฏิกังขา ก็แปลว่าเมื่อจิตไม่เศร้าหมองสุคติเป็นอันหวังได้ ถ้าจิตเศร้าหมองทุคติก็เป็นอันหวังได้ ฉะนั้นเขาจึงต้องให้เราเนี่ยทำความดีไว้มากๆให้นึกถึงสิ่งที่ดีงาม เมื่อสักวันใดวันหนึ่ง ต้องจากโลกนี้ไปทิ้งร่างนี้ไป เราก็จะได้ไปสู่สุคติ แล้วคนที่ตายตายกันไปแล้วเนี่ยไปไหนโยม ถ้าทำความดีมากๆขาดใจแล้วไปสวรรค์เลย ทำกรรมชั่วมากๆเวลาขาดใจก็ไปนรกเลย ถ้าจิตไม่มองไม่ใส ห่วงโลกนี้อีกตายแล้วกลับมาก็มาเกิดเป็นมนุษย์ แต่ถ้าเกิดเป็นมนุษย์เนี่ย ถ้าไม่ถ้ารักษาศีลห้าเนี่ยก็จะได้มาอยู่โลกนี้อีก ถ้าตายด้วยความเดือดร้อนก็จะต้องไปตกนรกไปเป็นเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉานเนี่ยถ้าตายด้วยความหลงนะ ฉะนั้นผู้ที่เกิดมาบนโลกนี้มันไปด้วยจิต เช่นเรา คิดถึงบุญกุศลความดีงามก็ไปสวรรค์ไม่ต้องถูกตัดสินหรอก ไม่ต้องไปยมโลกหรือทำชั่วมากๆเดือดร้อนมากๆนี่ก็ไปอบายเลยก็ไป อเวจีมหานรกเลยแต่ถ้า ใจไม่หมองไม่ใสบุญบาปพอๆกันเนี่ยมันต้องไปตัดศีล โดยเฉพาะไปเป็นเทวดาเนี่ยจะต้องมีเทวธรรมคือมีหิริและโอตตัปปะ ฉะนั้นคนตายแล้วทิ้งร่างไปเนี่ยมันจิต มันไปด้วยจิต ถ้าตายด้วยความหลงก็ไปเป็นสัตว์เดรัจฉาน ถ้าตายด้วยเป็นความโลภก็ไปเป็นเปรตอสุรกายนั่นแหละ คนเราทุกคนเนี่ยผ่านความตายมาทางนั้น แต่เนื่องจากว่าภพชาติมันเปลี่ยนแปลงไปทำให้เราจำไม่ได้ ส่วนมากเวลาวิญญาณออกจากร่างไปก็จะไม่เห็นตัวเองก็น่าสมเพชบางทีก็ร้องไห้บางคนก็ นอนทับไปหลายๆครั้งเพื่อจะให้ฟื้น แต่ร่างกายมันผุมันพังแล้วมันเสียแล้วมันเป็นโรค ก็ต้องทิ้งไปเข้าไม่ได้ก็เลยแต่วิญญาณไปจิตดวงเดิมนั่นแหละ นี่คนเราก็กลัวความเจ็บกลัวความทรมาน ความตายบางคนก็ไม่กลัวเท่าไหร่ ถ้าว่าไปแล้วพวกเราเกิดมาเพื่ออะไร เกิดมาเพื่อแก่ เกิดมาเพื่อเจ็บ เกิดมาเพื่อตาย เราอยากได้สิ่งนั้นบ้างสิ่งนี้บ้าง บางทีก็ได้บ้างไม่ได้บ้าง แต่สิ่งที่เราได้แน่นอนก็คือความแก่ความเจ็บความตาย วิธีการแก้ความเจ็บดังที่พระพุทธเจ้าตรัส มาในคิริมานสูตร คราวหนึ่งพระคิรินันทะ ท่านป่วยและเข้าไปเฝ้าพระพุทธเจ้าไม่ได้เลยบอกพระอานนท์ว่าให้บอกพระพุทธเจ้าด้วยท่านป่วยท่านทรมาน เมื่อพระอานนท์ไปทูลบอกพระพุทธเจ้าแล้วพระพุทธเจ้าให้ บอกพระอานนท์ว่า บอกว่าท่านคิริมานนท์ร่างกายสังขารของเราเนี่ย หรือรูปเวทนาสัญญาสังขารอะไรเนี่ยมันไม่ใช่ของเรา เราไม่สามารถจะที่จะบังคับมันได้ปล่อยให้เป็นไปตามยถากรรมอย่าไปยึดมั่นถือมั่นอย่าไปยินดียินดียินร้าย มันจะได้ตัดความเจ็บความปวดได้เพราะการไม่ยึดมั่นถือมั่น ท่านพระคิริยานมานนท์ก็ ปล่อยวางสังขารร่างกายก็ไม่เจ็บไม่ป่วยไม่ทรมาน เวลาโยมเจ็บโยมป่วยโยมก็กำหนดอย่างนี้นะ รูปสังขารร่างกายเป็นของไม่เที่ยงไม่ใช่ของเราไม่ควรยึดมั่นถือมั่นเพราะเป็นตัวตนของเรา เราจะได้ไม่เจ็บไม่ป่วยไม่ทรมาน เวลา โยมไปรดน้ำศพเห็นว่าเขาแบมือเนี่ยก็ความหมายคือตายแล้วเอาไปเอาอะไรไปไม่ได้เลยแม้แต่ชิ้นเดียว
เช้าเพียงข้าวเปล่าก็ยังดีใส่บาตรกันเสียบ้างสิพระมาถึงที่ถึงบันไดบ้านหลบหน้าไปไหนเล่นมาเล่นไพ่ไม่เคยจานเหล้ายากินได้ สารพันแล้วทำบุญนั้นหมดกี่สตางค์ ทำบุญทำทานกันบ้างเถิดท่านทั้งหลายถึงอยากจนไม่เป็นไรเราก็ทำได้ไม่ต้องมั่งคั่ง มาเข้าวัดกันฟังเทศเถิดท่านนั้นถูกทางเลิกหวยใต้ดินให้สิ้นสางกินบ้างเก็บบ้างเหลือใช้ทำบุญ เช้าเช้าเพียงข้าวเปล่าก็ยังดีใส่บาตรกันเสียบ้างสิพระมาถึงที่ถึงบันไดบาน หลบหน้าไปไหนเล่นมาเล่นไพ่ไม่เคยจานเหล้ายากินได้สารพันแล้วทำบุญนั้นหมดกี่สตางค์ทำบุญทำทานกันบ้างเถิดท่านทั้งหลายถึงอยากจนไม่เป็นไรเราก็ทำได้ไม่ต้องมั่งคั่ง มาเข้าวัดกันฟังเทศเถิดท่านนั้นถูกทางเลิกหวยใต้ดินให้สิ้นสางกินบ้างเก็บบ้างเหลือใช้ทำบุญ